สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เจอกับฉันสาวพระราชพาแซ่บคือเก่านะจ๊ะ วันนี้ฉันพาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้ะ นี่จ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเปื่อยๆ น้ำเข้มข้นจ้ะ น้ำดำๆนี่เข้มข้นจ้ะ ปรุงเครื่องก่อนจ้ะพี่น้อง เผ็ดๆคือเก่านะจ๊ะ น้ำส้มเทลงไปเลยจ้ะ กินรสจัดๆเลยจ้ะวันนี้ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเนาะ ทุกอย่างเทลงไปเลยจ้ะ กินเส้นหมี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เข้ากันแล้วก็มากินกันเลยจ้ะพี่น้อง รสจัดเผ็ดเปรี้ยวหวานคือเก่านะจ๊ะ ฉันกินรสจัดหน่อยนะจ๊ะ พอดีจ้ะ กินกันเลยจ้ะ ผักแก้มจ้ะพี่น้อง มะระ โหระพา ถั่วงอกจ้ะ เตี๋ยวไก่มะระ ใส่มะระหลายๆจ้ะ ชิมดิลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ดีกินน้อย พี่ดีกินไปแล้วอ่ะ แต่ว่าพี่
อร่อยไหม
อร่อยมาก หวานไหมคะ เปรี้ยว
น้ำสาวรสจ้ะมันเนี่ย อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับแม่ไหม
กินนะคะ
อ่ะ มาลูก
เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ
ใช่ น้องดี
ค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดีไปเอาเก้าอี้ก่อนนะ
เอามาพี่ไปเอาเก้าอี้มาป่ะ พี่ดีเอาถ้วยมาด้วยลูก
ว่าอะไรอะคะ
น้องหนูดีกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะจ้าวันนี้ มาสองแม่ลูกโซยก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
เผ็ดไปหน่อยอะคะ
แม่ไม่รู้หนูจะกินด้วยแม่ปรุงเผ็ด
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่ดีก็ยังกินได้
กินน่องไก่ด้วยสิลูก
แต่ว่าหนูไม่อยากถือกลัว พริกแล้วหนูเอามาป้ายตาป้ายหน้าแล้วมันจะแสบ แซ่บค่ะ ว้าว
น้ำเสาวรสอร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะเปรี้ยวๆหวานๆ
มีประโยชน์ด้วยเนาะ
แม่แล้วเม็ดเล็กๆสีดำๆคือเม็ดอะไรอะคะ
เม็ดเสาวรสลูก
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยังแก้เผ็ดได้นะคะ
ค่ะ
แม่ หิวน้ำหรือเปล่าคะ
ไม่หิวค่ะ
เหรอคะ
หนูกินเลยค่ะ
แม่ไม่เผ็ดเลยเหรอ เส้นยืดมากเส้นยาวมาก
แซ่บไหมลูก
แซ่บมากค่ะ
แม่ก็แซ่บมากนะคะ
ว้าว ดูเดี๋ยวเขาติด โดนไป ล้นไป
อืม
<laughs> มันไม่ยัง ไม่โดนแล้ว แม่คะช่วยหนูด้วย อยากลา แม่จ๋า
อืม
อยากลาแล้วอ่ะ
อืม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะพ่อลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย
หนูชอบกินหนูเอาไปกินได้ลูก
ค่ะ เอาน้ำของเรามาแทนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูกินเลยลูก
โอเค
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ปรุงได้แซ่บมากเลยจ้ะ แซ่บถึงใจมาก ใครชอบกินรสจัดๆก็ปรุงอย่างฉันได้เลยจ้ะ เททุกอย่างลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ดูข่าวเมื่อกี้ โควิดเนาะตาย3 คนจ้ะ ตายเพิ่ม3 คนแล้วจ้ะเนาะ โรคมันร้ายแรงแล้วจ้ะเนาะ ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะพี่น้อง กินของร้อนช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆจ้ะ ออกไปข้างนอกกับปิดจมูกจ้ะเนาะ ป้องกันเบื้องต้นจ้ะ แต่สำหรับคนแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะจ๊ะเนาะ เป็นห่วงทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง แต่ก็อย่าไปเครียดอะไรมากมายนะจ๊ะ อย่าไปเครียดมากจ้ะ เดี๋ยวเราจะจากที่เราไม่ป่วยเราจะป่วยนะจ๊ะเนาะถ้าเราเครียดมากเกินไปจ้ะ เสพข่าวก็ เสพแต่พอดีนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เสพมากก็ปวดหัวเครียดจ้ะ เอาแค่รู้สถานการณ์พอจ้ะ ไปถึงไหนมาถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะเนาะ มากไปเราก็เครียดเปล่าๆจ้ะพี่น้องปวดหัวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจฉันจ้ะ ฉันฝากกดติดตามกด Subscribe ฉันนะเด้อจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขปลอดภัยทุกคนนะจ๊ะ ไปละจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ